ตั้งสกายกระดิ่งแจ้งเตือนเรรยย่่่าาููปบ้นนสคอม ปกติเราทำงานไร้อยู่เราต้องขออนุญาก็ไมลยเราหลังก็หนาวหมดเลยต้องขอรองเท้าหรอเกับเพาแม่ป่วยติดเตียงใช่ไมบ่อยดูเดอแต่เราชอบมาเข้าามาว่าเป็นไรเนาะยังไงเนี่ยอันนี้แล้วแต่ที่ส่วนกลางเขากาหนดนะเราทา ตรงเนี้ยให้ดีที่สุดก่อนเนี่ยพยายามนะเข้าใจแล้วก็พยายามพ่อไม่ถูกทำหลายๆที่ขอหลายๆแห่งช่วยๆกันนะครับเพราะว่าแต่ละแห่งอ่ะมันมันได้ไม่ครบหรอกแต่ว่าถ้าหลายๆแห่งมารวมกันอ่ะครับโอกาสที่เราจะดีกว่านี้มันมีอยู่เนาะครับผมตัวสู้เขาไหมครับอันนี้คัญตายนะชื่ออะไรนะคอนรูพิสานใช่ไหมเออรงเซนเตียนหนึ่งราเซนสองรงเซนสามเตี้ยรลายนี่เราคง เจอเนี่ยเจอกับผมหน้ารันหน้ารันขายทอนะแกชื่ออะไรนะพันธุ์ทพิสารนะทุกคนเลยนะอ๋อที่ผบผบก็ผมเบาะโดยตหางๆผู้พันแหละต้องเป็นผู้พันอ่าผู้พันแล้วไม่ใช่ผบทบอ่าผู้พันพันโทพิสารวัฒนณะวงคีรีวัฒนนั้นวงคีรีนะครับผมผู้พันนะเออแล้วก็ลองผู้พันอีกใครรองผู้พันเออเดี๋ยว ภันเตภันตรีครัญชะสานะฮะภันตรีปราณีเรราะสาอรอุปติแก่ร้องๆๆ เียนสัวสหรัฐมินใช้สหรัฐนะสะอาดรับสะอาดพูดเหมผมครับจ้กองร้ยจ้าอุโสบกเงนพวก่านี้จะอุโสก็สะอาดอะไรนะสะอาดนะจ้ากองร้อยจะอุโสก็จ้าเอก้าเอ เพื่อนอิงแก้วอะไรครับแก้วผู้พันกับรองผู้พันก็คู่ข้าระชารระดับใหญ่ก่อนเนาะจบเลยครับจบเลยครับ